ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel NEGI JUMP นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งรถกัน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่2 ล้าน 2นะครับ พูดเลยว่าอู่เจ๊เปียวนะครับ2ชั่วโมง 300,000 อู่นี้ดีอยู่แล้วรวย เจ้าของอู่นะรวยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะครับ จอยเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจะส่งรถให้หมดนะฮะขายอู่ปิดอู่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปซื้ออู่ใหม่ นี่น้องก้าวชื่อยังติด1ใน 4ที่ donate ล่าสุดอยู่นะครับขับกันดีๆเด้อนี้
อ่า
360,000นะ อย่าชนเด้อ
อ่าพี่คิม
แล้วก็คนอื่นๆไม่เนี่ยแล้วก็มีคุณแม่กับพี่เฟิร์สนี่แหละ2คน
แมน
ยังไม่ได้เติมตังค์
ใช่ครับ
นะครับรีบออกไปเซเว่นเลยครับ
4โล
ไปน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องคิวคอยคุ้มกันด้วยนะคุ้มกันขบวนส่งรถ อย่าให้เจ๊เปียวโกรธ อ้าวนี่ไงชนกันเอง
เอ้ยอ้าว ใครชนวะ
พี่นี่แหละ
เอาวิ่งเลย โดนโดนเลย
เอ้ยอย่าวาร์ปดิ เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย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  เอ้ยมันทำไมมันวาร์ปอ่ะ
เออมันจะกระตุกกระตุกนิดนึง
เอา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 โดนไปแล้ว
ขับระวังด้วยฮะ
เอ้ยอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอย่าวาร์ป
มันมีปัญหาตรงวาร์ปเนี่ยแหละ
โอ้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  พี่เดชเย็นพี่เดชโอ้โหเลี้ยวแบบ
ขับ
นี่ยังไม่
พยาย
เนียนๆนะเนี่ย
ชนนะพี่นะ
ามไม่ชนน้อยที่สุด
นี่ยังนี่พยายามไม่ชนแล้วนะพี่
ไม่เป็นไรอันนี้วันนี้ไม่โกรธยังไงเราได้ตังค์ครบแล้ววันนี้เราแค่ส่งรถออกเฉย
งั้นชนแหลกเลยนะ
เฮ้ยยายสัตว์
300,000 300,000
เออโดนไปหนึ่งทีพี่เดชโป้งทีหนึ่ง กระจกแตกไป
360,000หรือ350,000แล้วนะ
ไม่รถคันนี้มันเบาไงพี่ ไอ X80 อะ
อ๋อ
แม่งเหินแล้วอะนิดเดียวคือแบบขับเร็วก็ไม่ค่อยได้
ก็ต้องเบรกหน่อย
อืมครับถูก
เกือบอุ้ยเฉียวฉลับ
นั่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอามึงเลี้ยวแบบนี้ชิบหาย
แหมมันน่าปาดรถจริง
อือหือ
ๆอืม
เฮ้ยเกือบแล้ว แม่วันนี้ไม่ค่อยแหลก อ้าววาร์ปละวาร์ปละ
เบื่อพวกใน GTA อะจะเลี้ยวก็เลี้ยวไม่บอกภาษาเลย
เออมันน่าจะเป็นความยากของมันด้วยแหละ
มันนั่นมีระบบเปิดไฟเลี้ยวนะ
เออ
อืม
โอ้แต่ถ้ามีเปิดไฟเลี้ยวก็ วุ่นวายอีกอะ
แบบเฉพาะบอทไงพี่ ให้เรารู้ไงแบบบอทไงมีไฟขึ้นอย่างเงี้ย
มันคงแล้วมึงคิดดูดิ ทีมงานเขาต้องทำไอ้นี่เยอะขนาดไหนอะเพื่อให้บอทแต่ละคันเปิดไฟเลี้ยวมีพฤติกรรมเปิดไฟเลี้ยวได้อะ
โอ้
เอ้ยแต่ว่าผมเคยเห็นเกมทำนะ
คือต้อง ไม่มันมีไงแต่ว่าอย่าลืมด้วยว่าไอ้บอทของ GTA
มันมีเกมหนึ่ง เกมนี้ไม่เอา gameplay นี่หว่า
บอทของ GTA แม่งไม่เหมือนเกมอื่นคือแม่งใหญ่มาก
เออ
เออมันเยอะนะเมืองมัน
เกมมันใหญ่
ใช่
ใหญ่
จน
ก็อย่างว่านะ GTA มันเน้น gameplay อ่ะ
ใช่จนประเท
มันไม่ได้เน้นตรงนี้
ศอะไรไม่รู้สักประเทศหนึ่งอะ ใช้การขับรถของคนในเมืองในเกม GTA อะไปเอาไปวิจัยอะ เออเอาไปวิจัยเลยถึงพฤติกรรมการใช้รถอะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าวิจัยเรื่องอะไร
โอ้โหนี่ไง ไม่เป็นไร
อืมน่า
250,000ยังดีเว้ย
คนมั่ง
โอเค
เอ้ยอ้าวอ้าว
เฮ้ยนภา
สวัสดีน้องนุ่นครับ
เหรอไม่เพิ่งรู้เรื่องสอง
นะฮะนี่เขาถึงเรียกว่านักแสดง
เอา
หลังจากที่เราส่งรถกันเสร็จได้มา 350,000
อืม
เฮ้ย export ได้แล้วเว้ยเฮ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาอีกคนนึง
ใช่เหรอ เข้าแล้วเข้าแล้วพี่ ไปเลยเริ่มงานเลยพี่พอดี
นะฮะ ในระหว่าง
ครบยัง
สองคันแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา
ป่ะ เฮ้ยแล้วผมเรียกรถแล้วชิบหายเว้ย
ได้ อยากได้แบบโจ๊กเกอร์อะ
อยากได้แบบโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวน้องก็ไม่ได้พิมพ์บอกเลย
นี่ไงให้เขาพิมพ์ไง
ซันจะเติม คูณ7720ลูก
เนี่ยผม donate ให้ละ3 บาทเนี่ย10 บาทเนี่ยโจ๊กเกอร์หน่อย
โอ้โห
เสียงเกมพี่ต้มเองนี่
โดแม่ง donate อย่างนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า
เสียงเกมพี่ต้มเองนี่รุนแรงมาก
เออ ยั่วไงยั่ว
พอเถอะพี่พอเถอะ พี่ก็รู้ว่าน้องไม่มีตังค์ซื้อเพย์สี่ตอนนี้
อ้าวไม่ต้องจือปากเหรอ
พี่ก็รู้ว่าตอนนี้น้องไม่มีตังค์ซื้อเพย์สี่นะตอนนี้ พี่ถึงยั่วน้องไง
ฮะ กูแคร์
เดี๋ยวเราจะย้ายโกดังแล้วฮะเจ๊
โอเค
ฉันเองก็ต้องดำเนินการเล่นเกมเพื่อให้เกิดกำเนิดเกิดคลิป ฉันก็ต้องดำเนินการต่อไป
ฮะ
บางทีพี่ก็เก็บเสียงนิดนึงก็ได้นะมันทำ damage รุนแรงกับผมเหลือเกิน
อ่ะไม่ การทรมาน
Please please please
พี่เป็นคนที่ชอบมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเว้ย
นี่ไง
มองไม่เห็นทาง
พี่แค่ผมจะตกงานนี่ยังไม่พอใช่ไหม
เอาตรงๆนะ ใครสน
นี่ไง
เฮ้ยถ้าน้องถ้าเด็กของเนกิมันเจิดจรัสอ่ะ บางครั้งเราก็ต้องทำเว้ย
วิตามินไม่เอาผมอย่างนี้
อะไร
เสียใจเนี่ยเสียใจ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วไงพี่ผมอ่ะ
อะ
เปลี่ยนไปเป็นบีบีกัน
แล้วมึงก็ไปทำคลิปเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เอิงเก่าเหรอ เก่าเหรอ
เกือบเลย
อ้าวเฮียเกือบ
นี่ไงเรามาทำคลิปในลง channel ตอแหลดีกว่าพี่ channel ตอแหลนี่เงียบกริบเลย
อ้าวเฮียเลยไอสัตว์ขับเพลิน
เลิก
เลยไกลอ๋อไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวก่อนน้อง
นี่ไง
ซันน้องซันไปไหนลูก
กำลังมาพี่
นี่ไงพี่เนมผมคิดได้แล้วพี่เอาน้องๆมาทำคลิปกันนี่ไงคลิปตอแหล Gangster
อ๋อตอนแรกแก๊งเตอร์
ใน channel นั่นน่ะ
จะรวมแก๊งใหญ่แล้วใช่ไหม แม่ซื้อแน่จริงแจก iPhone 7 ถ้าหนูบริจาค100,000อะคุณแม่แจกได้ งาน J-Fest มีศุกร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ที่ไหนครับ
ไป ไปตึกซีโอพี่
เฮ้ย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 
ก็นี่ไง
เอาแล้วไม่หอกไปจอดนู่นล่ะ
โอ้โหอย่างไกล
โอ้โหแล้วมึงชนหอกูล้มหมดแล้วไอชิบหาย